สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพรทิพย์ Channel ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บผักค่ะ เก็บผักวอเตอร์เครสนะคะ หรือว่าผักสลัดน้ำค่ะกำลังงามๆเพื่อนๆ เป็นผักสวนครัวนะคะ ปลูกข้างโอ่งข้าง อ่าโอ่งน้ำนะคะ ข้างแปลงผักของเรานะคะเพื่อนๆ เวลาล้างมือนะคะ ล้างไม้ล้างมือก็ล้างลงตรงนี้นะคะ ผักก็จะได้งามๆเพื่อนๆ แล้วก็เวลาเก็บนะคะ เก็บแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปลวกนะคะ ไปลวกไปผัดน้ำมันหอย อร่อยกรอบๆนะคะ กินดิบก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ส่วนมากก็จะผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอยอ่าผัดใส่เต้าเจี้ยวนะคะ อร่อยดีมีประโยชน์ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผัก เนื่องจากมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ติดอันดับต้นๆนะคะ ของผักใบเขียวทั่วโลกโดยปี สองพันยี่สิบหก นี้นะ ยังเป็นผักที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มคนรักสุขภาพค่ะ จุดเด่นแล้วก็สารอาหารสำคัญ วิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซีมากกว่าส้ม แล้วก็มีวิตามิน เอ สูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่แนะนำต่อวันต่อถ้วยนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็บำรุงสายตา กินผักนี่มีประโยชน์นะคะ พรทิพย์ Channel นะคะ ชอบกินผักนะคะ <laughs> ชอบกินผักกินกับอาอาหารนะคะ อาหารลาบต้มก้อยนะคะ น้ำพริกนะคะ เจียวปลาทูนะคะ บำรุงกระดูกนะคะ วอเตอร์เครส หรือว่าผักเป็ดนะคะ เออ มีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ผักเป็ด บำรุงกระดูก อุดมด้วยวิตามินเค ซึ่งมีความจำเป็นต่อความแข็งแรงของกระดูก และก็แข็งตัวการแข็งตัวของเลือดค่ะ แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ฟีนอลิกนะคะ ฟีนอลิกสูง ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ อันนี้ก็ล้างให้สะอาดเก็บแล้วก็ล้าง นะ เก็บใส่ขันเงินอย่างดี <laughs> ล้างแล้วก็ซาวซาวล้างหลายน้ำนะคะ ไม่ใช่เฉพาะซาวซาวแบบนี้ เพื่อนๆแจกจ่ายกันไปนะคะ มีอยู่ข้างโอ่งน้ำของเรา นี่แล้วก็ล้างหลายๆน้ำนะ เอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ ประโยชน์นะมีสายพันธุ์นะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ที่นิยมในไทยนะคะ พันธุ์สีเขียว เป็นสายพันธุ์ที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะ ชอบอากาศอบอุ่นแล้วก็ปลูกง่ายนะคะ พันธุ์สีแดงหรือวอเตอร์เครสญี่ปุ่นสีแดงนะคะ เพื่อนๆเห็นสีแดงๆออกม่วงๆนะคะ ออกสีน้ำตาลเพื่อนๆที่เป็นอยู่ตาม ข้างแปลงผักนะคะ วอเตอร์เครสนะคะ พันธุ์สีแดง เป็นวอเตอร์เครสญี่ปุ่นนะคะ เป็นพันธุ์สีแดงมักนิยมปลูกเพื่อสุขภาพแล้วก็ประดับสวน มีสารเอนโทไซยานินสูงนะคะ ประดับก็ได้นะคะ ประดับตามสวนเห็นเขาปลูกตามสวนสวนดอกไม้นะคะ ผักเป็ดนะคะ สีออกแดงๆ สีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ การไปนำรับประทานนำไปรับประทานนะคะ ทานสดใช้เป็นผักสลัด ใส่ในแซนด์วิชหรือปั่นเป็นสมูทตี้เพื่อรักษาคุณค่าของวิตามินซีนะคะ เอาไปปั่นได้นะคะ คนที่ชอบกินผักปั่นนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ สมุนไพรต่างๆนะคะ ปรุงสุกนะคะ ทานสดแล้วก็ปรุงนำไปทำเมนูผัดน้ำมันหอยนะคะ ใส่ในแกงจืดไข่ตุ๋นหรือหรือว่าซุปชุบนะ ชุบแป้งทอดนะคะ มีประโยชน์ก็มีโทษนะคะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับผู้ที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือดนะคะ ควรระมัดระวังปริมาณการทานวอเตอร์เครสเนื่องจากมีวิตามินเคสูง ซึ่งอาจไปขัดขวางการทำงานของยาได้นะคะ นี่คือผักเป็ดนะคะเพื่อนๆผักสลัดน้ำผักเป็ดนะคะ หรือว่า watercress นะคะ พูดง่ายๆภาษาอังกฤษก็ watercress ก็คือ water ก็คือน้ำนะคะ ผักสลัดน้ำผักเป็ดนะคะ เรียกผักเป็ด กรอบๆนะคะเพื่อนๆจับแล้วกรอบๆนะคะ กรอบๆชอบน้ำเพื่อนๆชอบน้ำใบอวบน้ำนะคะ ใบอวบน้ำกินอร่อยดีนะคะ กรอบๆนะคะ ประโยชน์ของเขาก็มีนะคะ มีวิตามิน สูงนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะ ผักสวนครัวผักเป็ดนะคะ เจอกันคลิปต่อไปพรทิพย์ Channel ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ